สวัสดีครับ FC ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทข่านะครับวันนี้กับผมก็มา เที่ยวนะครับเล่นน้ำที่หาดแห่ อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมบรรยากาศนะครับดูรอบๆตอนนี้นักท่องเที่ยวเริ่มเยอะ นะครับ ก็มี ทั้งเจ็ตสกี แล้วก็เครื่องเล่นทางน้ำชนิดต่างๆเนาะก็เยอะเหมือนกัน ตรงนี้ก็จะมีอยู่5ธง5สีนะครับ โดยเฉพาะสีแดงนี่จะอยู่หัวหาดถัดลงไปก็จะเป็น3สีสีส้ม สีฟ้านะครับก็หนึ่งมีอยู่60กระต๊อบนะครับก็ประมาณ300กระต๊อบนะครับกระต๊อบแบบนี้นะครับการที่เราจะลงมาเล่นตรงนี้นะครับก็ห้ามนำเอาอาวุธลงมานะครับเนาะมากินเหล้ามา ห้าม มาเที่ยวทางน้ำนะครับเดี๋ยวจะพา FC ดูอาหารนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้ เดี๋ยวคอยชมกันครับแห่นี่มีอาหารขึ้นชื่อไม่กี่อย่างครับอันดับแรกมาต้องทานก็คือ ส้มตำ นะครับ อย่างต่อไปก็คือเป็นปลาเผา นี่ยำเล็บมือนาง ทอดไส้ตัน แล้วก็ น้ำแข็งเครื่องดื่มราคาอยู่ประมาณอยู่ที่660 บาทนะครับหมดนี่นะครับปลาเผาตัวละ200นะครับเขาจะถามก่อนว่าเราจะเอาปลาเผาตัว200หรือ300เราก็แจ้งเข้าไปว่าเราตัวเล็กตัวใหญ่นะครับนั่นคืออยู่ที่ไซส์นะครับไม่ใช่ว่า ขายให้เลยนะครับเขาจะถามก่อน นะครับทั้งหมดนี้อยู่ที่660 บาทนะครับถือว่าอาหารไม่แพงนะครับ น่าทานนะครับแล้วแต่สำหรับผู้ที่จะนำเครื่องดื่มลงมาดื่มก็สามารถนำมาได้นะครับ ทางร้านเขาอาจจะคิดค่าเปิดนิดๆหน่อยๆนะครับเป็นคล้ายๆเป็นค่าน้ำมันลงน้ำมันเรือที่เรานั่งมานะครับเนาะ เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆครับผม FC เดี๋ยวผมจะพา FC ไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆนะครับเนาะว่าหาดแห่ช่วงนี้จะเป็นจังใดเนาะครับนักท่องเที่ยวมาเที่ยวหลายแล้วบ่นะครับเนาะเบิ่งบรรยากาศท่องเที่ยวไปนำกันครับ โอ้ พอเลยมาเล่นน้ำด้วยครับเด้อ ยิ่งลึก ไม่ได้ลึกนะครับน้ำนี่ใส กิ๊บเลย น้ำดีดี โอ้ โอ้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 ย แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ข้างล่างมันจะเป็นลูกกรวดนะครับเขาเลยเรียกว่าน้ำใสมากหาดแห่นะครับนี่ แจ๋วแจ๋ว มีเขาเรียก บานาน่าโบ๊ท ให้เล่นด้วยนะครับเด้อแจ๋ว น้ำวันนี้รู้สึกว่าจะไหลแรง นี่ โอ้นะ แจ๋วแจ๋วแจ๋วเลยครับ อันนี้เป็นแบบว่าอยู่ ด้านริมแม่น้ำโขงทางลึกๆเลยนะครับนี่ ทางฝั่งที่เรามองเห็นนะก็เป็นประเทศลาวเลย อันนี้ เรือนำเที่ยวบ่นี่ ฮะป๋ามีเรือนำเที่ยวห้องบ่
ขึ้นตูบพวกดึงเข้าไปแปะตูบน่ะ ดึงเรือเข้าไปแปะ
โอ้ยนะครับเบิ่งเนี่ย สวยอหลี ถือว่า ใช้ได้นะครับใช้ได้ ทางธงสามสีสงสัย ยังไม่เปิดนะครับยังไม่เปิด ธงสามสียังไม่เปิดบ่ เปิดแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่มีนักท่องเที่ยวลงมาที่ธงสามสีเท่าไหร่ นะ อ๋อเพิ่นไม่ได้ออกมา ธงสามสีนี่ดีอยู่นะครับ FC มันจะเป็น เตียงเล็ก ส่วนด้านหน้าเป็น พอท่าด้านหน้าเพิ่นเพิ่งมาแงนไปเนาะพอท่าอยู่เหมาะในการ ชมวิว เที่ยวเท่าไหร่อันเจ็ตสกีนี่
คนละ100ครับ
คนละร้อย คนละร้อยกี่เที่ยวเที่ยวเดียว ฮะ
หา
ห้าเที่ยวแต่จะได้จาก3 คนบ่
ว่าครับนั่งได้หาคนครับ
อ๋อคนเดียวไปไหม
คนเดียวก็300ครับ
คนเดียว300
ต่ำกว่า300ครับ
อ๋อ2 คนก็300บ่อ๋อ นี่เลย ถือว่า น่าเล่นอยู่นะ FC โอ้ทางนี้มีคนเล่นน้ำ ทางนี้มีคนเล่นน้ำนะครับนะ พี่ ตรงนี้มีที่เล่นน้ำที่เล่นน้ำไม่ลึกนะครับไม่ลึก นั่น อันนี้เป็นธงแสดนะครับธงแสด ต่อจากธงแสดไปก็จะเป็นธงสีเขียว นะครับพอต่อจากถัดจากธงสีเขียวไปก็จะเป็นธงสีฟ้า นะครับ ครบ5สีแดง3สี สีแสด สีเขียว แล้วก็สีฟ้านะครับ น้ำไม่ลึกนะครับข้างล่างเป็นหินกรวดนะครับเป็นหินกรวด ปลอดภัยนะครับ นี่เลย นี่ฮะ ถือว่า สวยงามนะครับหาดแห่ สวยงามทุกปี นี่ อันนี้ก็ เที่ยวละ2คน นะครับถือว่า พอดีเที่ยว นี่ครับ FC ท่านไหนมาอยากเช่าเครื่อง เป็ดน้ำก็เช่าได้นะครับนี่ให้เช่าสวยงามเลยครับเป็นเป็ดน้ำ ทีนี้ผมอยากพูดให้ FC ทราบนะครับคือหาดแห่ทำไมถึงเรียกว่าหาดแห่นะครับพื้นข้างล่างจะเป็นหินกรวดอย่างนี้เห็นไหมครับ เนี่ย เดินไม่เจ็บเท้านะครับเหมาะในการเล่นน้ำมากๆเลย เห็นไหมครับ FC นี่ หาดเป็นแบบนี้ ทีนี้บรรยากาศนะครับซุ้มเขาจะวางไว้แบบว่า ริมน้ำอย่างนี้นะครับ นี่ บรรยากาศโดยรวม นี่ครับ บรรยากาศดีๆนะครับบรรยากาศการดื่มด่ำน้ำ ในแม่น้ำโขง งามเลยครับ FC นักท่องเที่ยวก็มาเรื่อยๆนะครับการข้ามมาก็เราใช้เรือข้ามนะครับเนาะ นักท่องเที่ยวก็มาเรื่อยๆนะฮะ ก็ให้ดูบรรยากาศโดยรอบๆทั้งหมดแล้วนะครับ สำหรับผู้ที่จะมาเที่ยวหาดแห่ก็ช่วงเดือนมีนา ถึงประมาณกลางๆพฤษภานะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นเข้าฤดูฝนก็ ซุ้มทั้งหมดนี่ก็จะเก็บขึ้นข้างบนนะครับก็จะไม่มีการให้ท่องเที่ยวนะครับเนื่องจากว่าจะมีฝนหรือว่าเป็นฝนฟ้าแปรปรวนนะครับผมก็ท่านไหนที่จะมาเที่ยวก็ให้ติดตามเพจนะครับเนาะให้ติดตามสถานการณ์ว่าช่วงไหนช่วงไหนน่าเที่ยวครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ